Hold on a second, I love this moment, yeah.
อิหยังนี่ สีเป็นตาแซ่บแต่มาอีหยังน้อนี่ โอ้หมากอันหมากดอกไม้อะเนาะ สีเป็นตาแซ่บพะโล บรรยากาศตอนแลงๆแนวนี่ออกบ้านตลอดแล้วก็บักแจกเนี่ยมาแลงเนาะแม่กับลูกออกมาหาเบิงสวนเบิงหัว ฟังเสียงนก ดอกมัน คือว่าแข้งขมนี่แม่นบ่น้อนี่เนาะ กินหันสิบ่ปากเบี้ยวซะบ่ คือจังบักแข้งเลยเนี่ยในมันข้างในเนาะเบิ่งดอกเขาก็คือบักแข้งเด้ บ่แม่นบักแข้งขมนั่นบ่ข้อยเคยเห็นนั่น แต่ถ้าเป็นบักแข้งขมบ้านเฮาบ่แซ่บคักนั่นใส่ลาบเท่า แต่ว่าอันนี้ ฝรั่งเพิ่นด่าเนาะว่าข่อยมันสิตายได้กินไปตัวทีว่าซั่นข่อยก็บ่ได้กินดอกแต่ว่าหั่น ข้างในข่อยเจาะเบิ่งแล้วมันคือบักแข้งนี่แหม ข่อยว่าบักแข้งขมบ่ เฮ้ยกระรอกแจ๊กแจ๊กกระรอก จิ๊บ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  แจ๊กแจ๊กมาดูกระรอกแจ๊กเร็ว เจ๊มาดูกระรอกแจ๊ก โอ้โหโอ้โห เจ๊มาดูกระรอกเร็ว มาดูกระรอกเร็ว เร็วเร็วเร็วมาดูกระรอกกับแม่เร็ว แจ็คมานี่เร็วมานี่ลูกมา มาใช่แม่มานี่ลูกมาเร็ว